เปิดไฟนะครับเปิดไฟเลย เปิดไฟนะฮะ เปิดไฟทั้งหมดเลย
ให้ตรวจก่อนไหมหรือว่า ใช่ถ้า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 ตรวจแล้วไม่เจอก็ปล่อย ใช่
เจอในห้องน้ำนะฮะ
ครับเจอในห้องน้ำแล้วก็ทางทางสายลับเราเนี่ย
ค่ะท่านคะเอ่อการเข้าจับกุมครั้งนี้เอ่อมาจากอะไรอะคะท่าน
ครับวันนี้ทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับได้ เอ่อเข้ามาทำการตรวจสอบนะฮะ เอ่อตามข้อร้องเรียนนะครับ มีประชาชนร้องเรียนไปยังเอ่อรัฐสภา นะฮะทาง เอ่อมี ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่าน ได้นำเสนอ ความทุกข์ของประชาชนผ่านมาให้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองเนี่ยช่วยดำเนินการนะครับเนื่องจาก ประชาชนมีความเดือดร้อนจากสถานบริการที่เปิดเกินเวลานะครับเปิดถึงรุ่งเช้านะครับของทุกวัน แล้วก็เกรงว่าจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า ด้วย นะฮะทางกรมการปกครองโดยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็ได้ออกมาดำเนินการส่งสายลับตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นจริงตามข้อร้องเรียนนะครับข้อร้องเรียนยังระบุถึงเรื่องการจราจรนะฮะบริเวณด้านนี้นะครับในซอยเนี่ยที่พลุกพล่านโดยเฉพาะตอนที่เลิกสถานบริการเลิกเมื่อเมื่อรุ่งสาย นะครับรถก็จะติดกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เสียงเอ่อเอะอะจอแจนะฮะชาวบ้านก็ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันนะครับไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับ แล้วก็ มีการมั่วสุมที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน นะฮะอีกทั้งยังมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด นะฮะแล้วก็มีการให้บริการบารากุที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้ดำเนินการจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับเบื้องต้นที่เรามาตรวจสอบยังพบว่าที่นี่นอกจากมีการให้บริการบารากุแล้วยังพบยาเสพติด อีกจำนวนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเคตามีนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ตรวจพบ มีผู้ มีปัสสาวะมีสีม่วงแล้วนะครับน่าจะมาจากจากจาก จากเคตามีนนะครับ เบื้องต้นนะฮะเป็นเป็นตามใบ ตามใบ ขออนุญาตที่จำหน่ายพวกบุหรี่สุราอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นบริษัท เป็นบริษัทหนึ่งบริษัทจำกัดนะครับ ซึ่งเราก็จะดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะกับทางพนักงานสอบสวนให้ออกหมายเรียก ทางทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกับบริษัทนี้มาดำเนินการรับทราบข้อกล่าวหา
ตรงสถานบันเทิงตรงนี้จะมีการต้องสั่งปิดไหมคะ
อ่าครับแน่นอนครับเนื่องจากว่าสถานบริการแห่งนี้เนี่ยฝ่าฝืนโดยเปิดโดยผิดกฎหมายนะครับแล้วก็มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งฝ่าฝืนคำสั่งคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งจะต้องมีการเสนอให้ทางทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสั่งปิด นะครับมีกำหนดห้าปีนะครับสถานที่แห่งนี้จะไม่สามารถที่จะเปิดเป็นสถานบริการแล้วก็สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการได้นะครับตลอดเวลาห้าปีครับ